โต๊ะปิ้งย่างที่ดีไม่ใช่ว่าจะทำแค่สวยงามต้องทำความสะอาดง่ายด้วยนะวิธีที่จะทำให้โต๊ะของเราทำความสะอาดง่ายก็ไม่ยากนะหลังจากที่ขัดทำความสะอาดพื้นผิวรอให้แห้งแล้วก็กวาดเอาเศษฝุ่นออกนะครับจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำยาเคลือบเงาปูนนะครับน้ำยาเคลือบเงาปูนคอนกรีตเดคคอ M100 สามารถเปิดแล้วทาได้เลยใช้ลูกกลิ้งทาใช้แปรงทาหรือพ่น1-2 เที่ยวก็ได้นะครับรอบแรกเสร็จก็ทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงแล้วก็มาทารอบสองกันได้เลยหรือจะทิ้งให้แห้งสนิทสัก 24 ชั่วโมงก่อนเอาไปใช้งานนะครับทีนี้พื้นผิวโต๊ะของเราก็เรียบเนียนสวยงามทำความสะอาดกันง่ายได้การยึดเกาะก็ดีเยี่ยมคงทนต่อ UV อีกต่างหากคราบน้ำมันที่กระเด็นที่เกิดจากการปิ้งย่างก็ทำความสะอาดกันได้ง่ายๆไปเลยเห็นไหมล่ะครับนี่ขนาดทาซ่องรอบน้ำเงาตาแตกกันไปเลยหลังจากที่โต๊ะปิ้งย่างของเราแห้งดีก็เอาไปใช้งานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องคราบอีกต่อไปไม่ว่าคราบไหนๆเราก็ทำความสะอาดกันได้อย่างง่ายดายและทีนี้ใช้งานกันแบบไม่เคลือบระบอกเลยกินเสร็จละคาดกันตาเลือกแน่ๆน้ำยาเคลือบเงาอะคริลิกใสเปิดฝาแล้วทาได้เลยสูตรเข้มข้นทารอบเดียวอยู่ปกป้องผิวงานให้คงทน